สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หยังวะ เข้าอาทิตย์ที่ 3 แล้วนี่ น้องฝนซิตี้ อยู่นครพนมครับ คือเก่ามื้อนี้ โอ้ย วะ เอาตั้งแต่นองบึ้มๆ บึ้มๆ มาตั้งแต่ 6 ทุ่มมา จนเท่าเดี๋ยวนี้สิ 8 โมงแล้ว 7 โมงครึ่งแล้วนะ เช้าวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ครับ มารายงานโดยเดอะโอ่ย หงส์หยกผลไม้ปั่นสดนะ คือเก่าได้คือเก่า ฝนตกคือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเอาฝนไปแน่นี่ เฮ้ย โห ไปตกให้คนข้างนอกแน่เถาะ เขาอยากได้น้ำดำไฮ่ดำนา เฮ็ดไฮ่เฮ็ดสวนพุ้น อันนี้อยู่หน้ากรมอุตุนิยมวิทยา อยู่หน้าโรงพยาบาลนครพนมครับ อำเภอเมือง ตำบลในเมือง จังหวัดนครพนม มาคือเก่า โห นองแตกสวาๆ มาโห ข้างหลังนี่ฝนได้ครับ มาบ่ได้แม่นหยังนะ ฝนเลยแหละเนี่ย โอ้ ดีแต่ไปส่งลูกส่งเต้าไปโรงเรียนแล้วแบบนี้ฮะ เอาแพนเบิ่งบรรยากาศก็นะ นองแตกสวาๆ อยู่ข้างหลังก็เป็นป่ากล้วย ป่าบักลิ้นจี่ ป่าบักม่วง บักเม่ง ป่าข่า ป่านั่น สิไปซื้อข้าวนี่ โอ้ย ยันบ่วิด 71 อยู่ ข้าวราดแกงเพิ่นก็สิขายอยู่บ่มื้อนี้ บ่อยากเฮ็ดกินดอกครับ มันจื้นมันแฉะ ครัวมันบ่ค่อยสะดวกสบายปานใด เบิ่งต้นไม้ต้นตอข้อยก็ โอ้ย โห หลายขนาดเลย ได้เอามารับละอองฝนแหน่จักหน่อย อันนี้ก็เป็นต้นนางกวักใบโพธิ์หรือกวักโบราณนะ โอ้โห อันนั้นก็เป็นต้นหลายอยู่นะครับ แต่บรรยากาศยามเช้าก็ฝนตกเนาะ ช่วงนี้ก็ได้ มันก็เลยเฮ็ดให้เราแบบว่าไปมาหยังก็ยากลำบากแหน่จักหน่อย ออกไปซื้อกับข้าวนี่ฝนตกตั้งแต่คืนเลยพุ้นเนาะ นองแตกสวาๆ อยู่เมื่อคืนนี้ก็ได้ โอ้ย สิได้ไปอยู่บ่นี่ เป็นอันนั้นอยู่นี่ ยากอยู่จังวะ โอ้ ใบงามขนาดเลย โอ้ ใบใหญ่มากเลย ได้ปุ๋ยเด้นี่ เพิ่นได้ปุ๋ย โอ้ หน้าคือมืดแท้ ออกมาทางแจ้งเลย โอ้ โอ้ เสียงฟ้าก็ได้ โอ้ 3 อาทิตย์เต็มๆ แล้ว โอ้ ตกตั้งแต่เดือนมิถุนาเนาะ มันก็โพดโพบักโมงแตงอีหลีแล้วยังวะ ตันหน่ายอีหลี ตกแบบป๊าดโถ อีหลีครับ โอ้ เอานี่ต้นไม้อันนี้ มีต้นบอน เศรษฐีเรือนนอกนะ แล้วก็ต้นลิลลี่ หรือดอกหน้าวัวกำลังเป็นดอกเป็นอันนั้นอยู่เลย โอ้ย อยากมืดเด้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้า บ่มืดปานใดละ นองแตกสายๆ แล้วฝนก็ได้ โอ้ย ข้อยสิไปซื้อกับข้าวเมื่อกี้นี่ เบิ่งดู เอ้า บรรยากาศ ทางบ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่นะ <laughs> มาเอาฝนไว้แน่นี่ ฝนตกดีซะเหลือเกิน นครพนมน้ำสิท่วมดังละ โอ้ย ฮะ อย่าลืมครับ เห็นกันทักทายคือเก่า เฮ็ดหยังแหวกแนวออกไปเด้อ อย่าเฮ็ดไปซ้ำซากซ้ำเจเขา เขาบอกไว้นะ พยายามลงคลิปให้หลายๆ ลงไปเลยครับ มื้อหนึ่ง 20-30 คลิป รูปภาพก็ลงไปเลยครับ ถ่ายไปเลย อันใดงามๆ ก็ได้นะ คนเฮามีศักยภาพเพียงพอ เฮ็ดหยังทำไปเลยนะ อยากเว้าหยังเว้าออกไปเลยครับ บ่ผิดกฎนะของเฟซบุ๊กแค่นั้นแหละ เฮ็ดได้คือเก่าครับ ขอให้ภาพเสียงชัด แล้วก็เนื้อหา เนื้อหาคือหมู่เบิ่งแล้วเข้าใจ หมู่เบิ่งแล้วบ่งงงวย แค่นั้นแหละนะ เฟซบุ๊กเขาเอามักแค่นั้นแหละ มักขยัน แล้วก็ลงบ่ซ้ำหมู่ บ่ซ้ำหยัง เฮ็ดไปเลยครับนะ ลงตามแบบนี้แหละ ฝนตกเขาก็บอกฝนตก แม่นบ่ล่ะ ก็เฮ็ดไปเลย บรรยากาศลงไป คลิปสั้นคลิปยาวแนวใด อยากเว้าหยังก็เว้าไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอจะไปซื้อข้าวแม่นหยังเนาะ ยังไปบ่ได้อยู่ เปียกแล้วเปียกอีกอยู่ โอ้ เบิ่งเสื้อผ้าหน้าแพรก็ตาก 2 อาทิตย์ละ เอาไปซักใหม่สามรอบ โอ้ ตาหน่ายอีหลีว่า โพดอีหลีแล้วยังวะ ฝนนี่ เข้าใจอยู่ดอกเป็นยามฝนนะ เจ้าก็เพลาๆ แหน่ ให้คนได้ทำมาหากินกันแหน่เถาะ น้ำท่วมท่งท่วมท่ากันแล้ว กล้าก็จนมิดแล้ว บ่แม่นละ ไถดำนาก็จน ข้าวก็จนตุยหมดแล้วแหละ ข้อยว่า โอ้ ตาหน่ายอีหลีเนาะ ตก 3 อาทิตย์แล้วเนี่ยเนาะ สิเดือนหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย ข้อยจำได้ตั้งแต่วันที่ โอ้ บ่ว่าแล้ว ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนา จนสิ 16 กรกฎาแล้วนี่ โอ้ย ก็ค่อยว่ามันตกอีหลีแล้วยังวะ เอ้า เป็นกำลังใจให้กันครับนะ นครพนม อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ฝนตกตั้งแต่ตี 3 ตกตั้งแต่วันที่ 16 ที่แล้ว แฮ่งเว้าแฮ่งตก แฮ่งเว้าแฮ่งชื้นลงมา โอ้ย อ่ะ อย่าลืมพ่อแม่พี่น้องเลย เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับหมู่ เห็นคลิปหมู่บ่เลื่อนผ่าน เฮ็ดไปครับนะ แนวมันบ่ผิดกฎเขา เฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดไปเลยครับ ขออย่างเดียวไม่ผิดกฎ ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นะ ทำอะไรก็ได้นะครับนะ ที่มันแหวกแนวกับเพื่อน ไม่ซ้ำซากจำเจคนอื่นเขานะครับนะ ขยันหมั่นลงหมั่นตอบนะ ตอบก็อย่าตอบหลายนะ เขาตีมือนะ ถูกจำกัดอีกแล้ว <laughs> อ่ะ เดอะโอ่ยไปแล้ว ให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา สุขสมหวังดังใจปรารถนา เจริญด้วยเงินทองไหลมาเทมาเด้อ มั่นยืน มั่นยืน สู่ผู้สู่คน อ่ะ ได้คือเก่า จวดให้กันเด้อ พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจ อ่ะ ไปละ เอาน้องฝนไปพร้อมแน่นี่ โอ้ ข้อยละปวดหูนำ มีได้เว้าหยังยากแล้ว แบบนี้ก็เลยเห็นแต่ยามฝนก็ปวดหูโลด ปวดหูลั่นโลด นาน เอ้า จวด